สวัสดีค่ะ วันนี้ห้างทองหวังอยากมีสาขาบิ๊กซีสองค่ะ เรามีสินค้าจะมานำเสนอนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอสวยๆเลยนะคะ เป็นข้อมือน้ำหนักสองสลึงค่ะ มีมาสามลายนะคะ วันนี้ เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นขั้นตุ้มตรงกลางหัวใจค่ะ เป็นขั้นตุ้มและตรงกลางจะเป็นหัวใจนะคะ ช่วยเสริมเรื่องความรักนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยจะเป็นงานถักค่ะ ส่วนเส้นที่สองนะคะ จะเป็นขั้นตุ้มเหมือนกันนะคะ แต่ตรงกลางจะเป็นแมวกวักค่ะ แมวกวักถือทองนะคะ อันนี้ก็ความหมายดีนะคะ ช่วยเสริมเรื่องการเงินค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ความหมายดีมากๆเลย ส่วนตัวสร้อยก็จะเป็นงานถักเหมือนกันนะคะ เส้นที่สามค่ะ เป็นลายขั้นตุ้มมูนคัตค่ะ ตัดหน้าทองคำขาวนะคะ สวยๆนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยก็จะเป็นงานถักเหมือนกันนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สินค้าเรายังมีให้เลือกอีกหลายแบบหลายลายนะคะ ลูกค้า หรือเข้ามาชมแบบชมลายที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาบิ๊กซีสองนะคะ หรือลูกค้าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ค่ะ